คราวเคราะห์ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ ได้เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมรู้จัก และนับว่าเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับไสยศาสตร์เร้นลับที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย ผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผม ท่านทำงานอยู่ในสถาบันการเงินมีชื่อแห่งหนึ่ง และเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องของศาสตร์ซึ่งไม่อาจพิสูจน์ได้ แม้แต่น้อย แต่ในที่สุดท่านก็ต้องยอมรับเมื่อต้องเผชิญด้วยตนเอง เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมเองได้ทราบข่าวครั้งแรกเมื่อพี่ชายได้ชักชวนให้ไปเยี่ยมเพื่อนรุ่นพี่ท่านนี้ ที่พวกเรามักเรียกกันสั้นๆว่าพี่นิด เพราะชื่อจริงของท่านชื่อสนิท ซึ่งกำลังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด เมื่อเราเดินทางไปถึงผมกับพี่ชาย ก็ได้พบกับพี่สนิทกำลังนอนอยู่แต่ไม่หลับ พูดจาไม่ค่อยชัด อ้อมอ้อมแอมแอม หูตาชักจะขวางขวาง ญาติของท่านจึงขอร้องให้นอนเสีย จากนั้นผมกับพี่ชายจึงได้นั่งคุยกับภรรยาของพี่สนิทต่อไป ทำให้รู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการล้มเจ็บของพี่สนิทดังต่อไปนี้ ก่อนหน้าที่พี่สนิทจะล้มป่วยลงนั้น ท่านได้เดินทางไปยังจังหวัดอุทัยธานี เนื่องในงานเลี้ยงฉลองพระบวชใหม่ ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้อง ทำงานที่เดียวกันกับพี่สนิท แต่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี พี่สนิทได้ไปช่วยงานบวชอย่างเต็มที่ ครั้นเวลา สิบจุดศูนย์ห้า น.พระภิกษุที่นิมนต์มาสวดได้มาถึง พี่สนิทต้องทำหน้าที่เป็นผู้ต้อนรับแทน เมื่อพิธีสวดมนต์และฉันเพลได้สิ้นสุดลงแล้ว จึงได้กลับบ้าน เวลาราวเที่ยงกว่าๆ เมื่อได้กลับบ้านแล้วท่านก็ได้ไปนอนพักผ่อนและดูโทรทัศน์จนกระทั่ง สิบหกจุดสามศูนย์ น.ขณะนั้นรู้สึกงงๆและเวียนศีรษะหน้ามืด จึงได้ล้มลงจากเก้าอี้โยก นอนคว่ำหน้า หัวเข่าข้างขวาได้กระแทกกับพื้นอย่างแรง คนในบ้านได้ช่วยกันพยุงร่างท่านนำตัวไปนอน แล้วพอเวลาใกล้ค่ำ พี่สนิทก็ได้เริ่มอาเจียนเรื่อยๆ ไปจนกระทั่งถึงตอนสี่ทุ่มครึ่ง จึงได้รับประทานอาหารและดื่มนมสด แล้วก็อาเจียนออกมาอีก เมื่อนอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้ ได้แต่ถัดๆไป รุ่งเช้าของวันต่อมาพี่สนิทตื่นขึ้น ก็รู้สึกชาทางด้านขวา จึงได้ถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัด ได้รับการตรวจทางเอ็กซเรย์และเจาะเลือดเพื่อตรวจให้ละเอียดขึ้นอีก พบว่าพี่สนิทเป็นโรคเกาต์และเบาหวาน พอรุ่งขึ้นก็รู้สึกปวดที่หัวเข่าขวา ซึ่งบวมโตขึ้นมาก รู้สึกกระวนกระวายมักจะพูดพร่ำ นอนกลางคืนไม่ค่อยหลับ บอกกับภรรยาว่าได้เห็นผู้คนมายืนออกัน อยู่ทางหน้าต่าง แน่นล้นออกไปจนถึงถนนและสนามในโรงพยาบาล นอกจากนี้แล้วยังแสดง แสดงหน้าตาถมึงทึงน่ากลัวอีกด้วย คำบอกเล่าแบบแปลกๆของพี่สนิททำให้ภรรยาได้ไปนิมนต์พระมาทำพิธีปัดเป่าและปัดรังควาน พระท่านบอกว่าพี่สนิทถูกกระทำ จึงได้กรุณาพรมน้ำมนต์ให้ และให้น้ำมนต์ไว้รับประทานด้วย ส่วนการรักษาทางแพทย์ปัจจุบันทางโรงพยาบาลได้ฉีดยาให้ และให้รับประทานยาอย่างต่อเนื่อง แต่แล้วตอนกลางคืนก็ยังอาละวาดและนอนไม่หลับเช่นเคย สองวันต่อมาในตอนกลางคืนได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น คือราว ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น พี่สนิทเริ่มอาละวาดจะฉีกเสื้อผ้า จะแก้กางเกงแพรที่กำลังนุ่งอยู่ มีหน้าตาอาการผิดปกติไปมาก หน้าตาดุพูดเสียงดัง ตาพอง ฟังไม่รู้เรื่อง กลางคืนก็นอนไม่หลับเช่นเคย อาการยิ่งหนักมากขึ้น นายแพทย์ฉีดยาระงับประสาทให้อีก แต่อาการก็ไม่สงบลง รุ่งขึ้นตอนเช้า ได้ทำพิธีใส่บาตรโดยการถวายสังฆทาน วันนี้ดูอาการค่อยดีขึ้น ไม่ดุดันน่ากลัวเหมือนวันก่อน แต่พอตกกลางคืนมีอาการใหม่เข้ามาแทนที่ คือมีการดิ้นทุรนทุราย และร้องโอดครวญว่าปวดท้อง จนแทบทนไม่ไหว หมอจึงต้องฉีดยาระงับปวด และยานอนหลับให้ จึงค่อยหลับสงบลงได้ วันต่อมาก็มีอาการพูดจาเพ้อเจ้ออีก ตาขวาง หน้าดุ ตวาดคนโน้นคนนี้ ภรรยาท่านจึงเห็นว่า ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ ถ้าจะไม่ดีแน่ จึงได้ปรึกษากับญาติญาติว่า ควรจะให้ผู้มีวิชาอาคมทางด้านไสยศาสตร์มาตรวจสอบดู อีกชั้นหนึ่ง เพราะอาการที่พี่สนิทเป็นอยู่นั้นไม่เหมือนกับอาการของโรคปัจจุบันโดยทั่วไปเลย บังเอิญญาติทางฝ่ายภรรยาของพี่สนิทคนหนึ่ง รู้จักกับตำหนักทรง ที่มีผู้คนให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากแห่งหนึ่ง จึงอาสาไปขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถในศาสตร์ ซึ่งมองไม่เห็นตัวตนนั้น ครั้นพอไปเชิญร่างทรงมาดูอาการที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าพี่สนิทยิ่งมีอาการอาละวาดหนักขึ้น หน้าตาดุดัน และพูดจาหยาบคายเสียหายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ร่างทรงตรวจสอบดูแล้วบอกว่าพี่สนิทถูกกระทำคุณไสยจริง ต้องทำพิธีถอนของออก ซึ่งหากยังอยู่ที่โรงพยาบาลก็คงไม่สามารถทำพิธีได้ จึงบอกว่าถ้าอยากให้ท่านช่วยรักษาก็ให้นำตัวออกจากโรงพยาบาล แล้วพาไปยังตำหนักของท่าน ภรรยาและญาติๆของพี่สนิทต้องปรึกษากันเครียด เพราะใจหนึ่งก็เชื่อ แต่อีกใจหนึ่งก็หวาดระแวง ว่าหากนำคนป่วยกลับไป แพทย์ของโรงพยาบาลจะตำหนิเอา ในที่สุดจึงสรุปว่าจะขออนุญาตหมอให้ผู้ป่วยกลับไปพักผ่อนที่บ้านชั่วคราว หากอาการยังไม่ดีขึ้น ก็จะนำตัวกลับมารักษาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากปรึกษาหมอแล้ว คุณหมอก็ให้การอนุญาต บ่ายวันนั้นพวกเราจึงได้พาพี่สนิทออกจากโรงพยาบาล แล้วไปยังตำหนักทรงแห่งนั้นทันที โดยมีผมและพี่ชายอาสาเป็นคนขับรถ ไปรับและส่งเพื่ออำนวยความสะดวก เนื่องจากขณะนั้นคนในบ้านของพี่สนิทไม่มีใครขับรถเป็นเลย เมื่อไปถึงตำหนักทรงซึ่งเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมง ร่างทรงได้ทำพิธีอัญเชิญเทพเข้าประทับร่าง จากนั้นก็ได้ตรวจดูว่าสาเหตุที่มาของการถูกกระทำครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งหลังจากได้ตรวจสอบโดยทางจิตอยู่ครู่ใหญ่ จึงได้บอกว่าพี่สนิทนั้นได้ถูกของที่ผู้มีวิชาปล่อยมาโดยไม่มีจุดหมายปลายทาง บังเอิญเป็นช่วงที่พี่สนิทกำลังมีเคราะห์จึงเข้ามาสู่ร่างกายได้ง่าย ร่างทรงยังบอกอีกว่าช่วงเวลาที่พี่สนิทถูกของนั้นน่าจะเป็นตอนช่วงเย็นโพล้เพล้ และน่าจะเป็นจังหวะที่สติสัมปชัญญะไม่มั่นคง จึงเป็นเหตุให้คุณไสยที่ล่องลอยมาตามลมตามอากาศฉวยโอกาสเข้าสู่ร่างได้อย่างง่ายดายโดยไม่ทันรู้ตัว จากคำพูดของร่างทรงที่กล่าวไว้ดังนั้น ภรรยาของพี่สนิทจึงคิดทบทวนดู ถึงวันเกิดเหตุ ก็น่าจะเป็นไปได้ เนื่องจากในวันก่อนที่พี่สนิทจะมีอาการเจ็บป่วยแปลกประหลาดนี้ ท่านได้พลัดตกจากเก้าอี้โยก ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าคุณไสยที่ถูกส่งมาหากเป็นความจริง ก็คงจะฉวยโอกาสเข้าสู่ร่างกายพี่สนิทในตอนนั้นนั่นเอง เป็นที่น่าแปลกใจว่า คำพูดขององค์เทพในร่างทรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ฟังดูพ้องกันอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่รายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ไม่มีผู้ใดเล่าให้ร่างทรงฟังเลยแม้แต่น้อย แต่คำบอกกล่าวจากการตรวจสอบทางจิตก็สามารถบ่งชี้ได้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงอย่างประหลาด เมื่อได้ฟังคำวินิจฉัยจากองค์เทพแล้ว ภรรยาพี่สนิทจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง องค์เทพในร่างทรงจึงแนะนำว่าให้ทำการบวงสรวงเจ้าที่ตรงที่ที่พี่สนิทล้มลง โดยนิมนต์พระมาสวดชุมนุมเทวดา แล้วอาหารที่ถวายต้องเป็นอาหารเทพที่ไม่มีเนื้อสัตว์ นอกจากนี้จะต้องสวดชยันโตด้วย แล้วให้ทำการปล่อยนกสามคู่เต่าสามคู่ปลาสามคู่ และให้ทำบุญใส่บาตรพระสิบรูปเป็นเวลาเจ็ดวัน แผ่อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ พร้อมกันนั้นท่านได้ให้น้ำมนต์มาพรมรอบบริเวณบ้าน ให้ทรายเสกมาโรยรอบเตียงนอน และให้ยันมาปิดที่หน้าประตูบ้าน และยังมียาอีกสองสามขนาน โดยผสมกับน้ำมนต์อีกด้วย เมื่อได้ทราบเช่นนี้แล้ว พวกเราจึงได้พาพี่สนิทเดินทางกลับบ้าน จากนั้นจึงเตรียมการตามที่องค์เทพในร่างทรงแนะนำ โดยการซื้อนกสามคู่ เต่าสามคู่ ปลาสามคู่ แล้วนำไปให้พี่สนิทจบ และอธิษฐานขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร แล้วนำเอาไปปล่อย นับว่าเป็นที่มหัศจรรย์อย่างยิ่ง นับตั้งแต่ได้ทำพิธีต่างๆ และนำเอาสัตว์ทั้งสามชนิดดังกล่าวไปปล่อยให้เป็นอิสระเรียบร้อย ตั้งแต่คืนวันนั้นมาพี่สนิทก็นอนหลับอย่างสบาย ไม่มีการพูดพล่ามเพ้อเจ้อทุรนทุราย แสดงอาการเจ็บปวดทรมานอีกเลย จะมีก็แต่อาการอันเนื่องมาจากโรคเกาต์และเบาหวาน ซึ่งต้องทำการบำบัดรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันเท่านั้น ซึ่งแพทย์ก็ได้ทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งอาการของพี่สนิทค่อยๆดีขึ้นตามลำดับในเวลาต่อมา